สวัสดีอีกครั้งครับ วันนี้ก็ นัดที่2นะครับ เราจะเจอกับ ทีม บ้านในหนัง ครับ ทีมโรงเรียนSAKOFAH ACADEMY เจอกับทีมบ้านในหนัง นะครับ มารับชมไปพร้อมกันเลยครับ
ทางประธานกองกีฬานะครับ ขอช่วยวางเป็นโฆษกอย่างเป็นนะครับเพราะผมไม่ได้เป็นโฆษกแต่ว่าวันนี้ต้องมาช่วยงานบุญนะครับ ก็มาพร้อมกับท่านประธานนะครับ ครับท่าน
ครับ ผมสันทัศน์ลายแดงนะครับประธานสภาอบตไก่ไตวันนี้ครับมาช่วยน้องบอลนะครับ อบตสมาชิกสภาคลองกีฬานะครับหมู่ที่3นะครับสุภเดชเล็กกุล ท่านผู้ใหญ่รวินะครับ ท่านผู้ใหญ่รวิตากุลนะครับผู้ใหญ่บ้านคลองกีฬานะครับวันนี้นะครับเป็นวันดีนะครับอีกวันหนึ่ง
ใช่ครับ
มาเล่นฟุตบอลการกุศลนะครับจัดรายการเพื่อหารายได้ให้กับน้องๆนะครับ หารายได้ให้กับมัสยิดบ้านคลองกีฬานะครับ เพื่อไปทำการก่อสร้าง อุปกรณ์ต่างๆที่ อาจารย์
ครับก็วันนี้ กองกีฬา
ร้อนดักร้อนดัก
วันนี้กองกีฬาพา กันหมดวันนี้มา เอา ช่วยกันทำบุญนะครับกองกีฬา เราก็ไม่ได้ไปไหนครับวันนี้มาอีกครั้งมาช่วยกันอย่ารีบไปไหนนะครับอยู่กันยาวๆเดี๋ยวก็มีของดี
อย่ารีบลบกับพี่น้อง ผู้ใหญ่
ครับก็วันนี้ กองกีฬาก็ได้สนับสนุน
ใครอยู่ฝั่งนี้ใครอยู่ฝั่งนี้
สนาม เกมซ็อกเกอร์นะครับ ลูกชาย
ไปหูไปหูไปไซฟู
สายบุญ
ลู
ท่านนายกของเรา
ดันไปดันไปครับดันไปพี่
ท่านนายก
ขึ้นมาขึ้นมาดูตัวสุดท้ายเขาด้วยพี่ดูตัวเขาด้วย
หาที่จอดรถให้ท่านนายกด้วยนะครับ
ก็ ขอบคุณนะครับทีมงาน ที่เข้ามา ชมมาเชียร์นะครับ ทีมงานกองกีฬา กันทั้งนั้นนะครับวันนี้มาช่วยกัน
ปลาวัวอะไรดุดบอลนี่นะเนี่ย เหมือนมันห้ามกาวขามัน
1-0เลยนะครับตอนนี้
มามันแต่วันนี้มันชัวร์ก็ชัวร์แต่วันนี้มันเล่นดีเล่นดีบอกว่าดูนี่
ไม่ต้องห่วง
อ่า เบื่อ
ก็ยินดีนะครับต้อนรับท่านนายกหลาด้านขวานะครับนายกของเรานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไก่ไทยนะครับ
ผู้ใหญ่ ดูด้วยนะครับ ดูท่านนายกด้วย ยูริฟ
ครับ ยูริฟนะครับยูริฟ
ก็ ท่านยูริฟนะครับจากบอพีพีเน้นไปทุกสนามนะครับ
วันนี้เรือเร็ววิ่งมาเลยวันนี้
ครับ เต็มที่เต็มที่ครับวันนี้
มาเล่นบอลการกุศลโดยเฉพาะ
คนเดียว
ครับก็วันนี้ก็มาแบบสายบุญนะครับ
บุญ
ทุกอย่างเป็นบุญหมดครับวันนี้ไม่มีอะไรที่ว่า
ครับ วันนี้ยูริฟบอกแล้วถ้าว่ายูริฟลงอ่ะท่านยุทธให้5,000
ครับ
ให้ 5,000 ไม่ธรรมดาวันนี้
ไม่ใช่ธรรมดาครับวันนี้ หนังเจ้ากัวเห็นว่าจะมาเป็นเจ้าภาพร่วม
ครับ ภาพรวม
พร้อมเห็นว่าทีมไหนส่งทีมเลยได้นะครับ
ทีมงานเจ้าหัวเอาซองอย่างเดียวพอถ้าเก็บตังค์
ขัดใจนี่แต่พูดเล่นกูที่เล่นเองอ่ะได้พูด
ทีมงานเจ้าหัวไม่มีเสื้อมีแต่ซองให้ใส่ตังค์
มาแล้วก็มาแจ้งด้วยนะครับ
คู่ต่อไป
นักฟุตบอลที่ว่าจะมาเล่นนะครับถ้ามาแล้วก็มาแจ้งชื่อด้วยนะครับเราได้ประ
ครับ คู่ต่อไปมาเลยนะครับเวลา 10 นาฬิกาถึง 10.80 น.นะครับ สากร นูรุลอิสลามนะครับ เล่นด้วยกับมาด้วยใจนะครับมาแล้วก็เตรียมส่งไปรายชื่อได้เลยนะครับ เพื่อติดต่อเราจะไม่เสียเวลานะครับ การกุศลต้องเล่นให้เร็วนะครับเพราะเรามาหาเบี้ยกันวันนี้ มาทำบุญกันอย่างเดียวนะครับวันนี้ ครับมานะครับ สากรนูรุลอิสลามนะครับกับมาด้วยใจนะครับ แล้วก็ มัสยิด เอาจะเรียกทางเรือพระกับแท็กซี่ท่าเรืออบจ มาหรือยังครับ มาก็รีบมาเดี๋ยวถ้ามาช้าเดี๋ยวเราผลักนะครับทีมงานผลัก
มา ผัดซองขาว
ปักซองขาว
ครับมานี่ไม่มีซองขาวทั้งนั้น
ซองขาวทั้งนั้นเลย
ไม่ต้องห่วงวันนี้เรามาทำบุญครับ
มา
ทุกทีมคิดว่าเดี๋ยวต้องปล่อยนะครับในสนามบุญ ตอนนี้เรากำลัง แพร่กระจายออกไปเรื่องวันเสาร์อาทิตย์นี้เราจะไปเตะบุญกัน
เมื่อวานเราไปได้บุญแล้วเมื่อวาน
เตะเสร็จแล้วเราต้องจ่ายตังค์ทำบุญกันนะครับ
เราไปได้บุญแล้ว
ตามให้สุดแม่ ดีวี
บอลเกมเรามันขึ้นมาแล้วนะ
คนเดียวบัส โอ้บัสเป็นง่ายโอ้
บังเจมเตะขึ้นไป
สวยครับบัส พลิกมา
ขอบคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่
สวยรถ
อบต
สวย
ขอบคุณ
เดี๋ยวสอง
คนที่
ครับ อะไรเป้า
ขาดไม่ได้ผู้โยกของเรา
เฮ้ยมั่นใจหน่อยเป้า
มาเชียร์ทุกสนาม
ไอ้แม่เอาไอ้แล้ว
ลุงโยกแกไม่ได้มาเชียร์แกมาดูอาอย่างเดียว มาเป่า
รู้แล้วครับเราต้องอย่างนั้น
มาครับถ้าว่าใครไม่เล่นบอลนะครับมีหมวกนะครับหมวกมีขายใบละ150 กันเอง
อุ้ย
แม่
100มาเลย
ปล่อยไปปล่อยไป
ไปก็วิ่งให้ครบเลยให้ครบเลยทำไมมัน
ไม่จำเป็น
มาครับ
ใจหน่อย
ต้องเล่นทุกลูกอะเช็คเพื่อนด้วย
คุณโยก หมวก
เช็คเพื่อนไม่
เราไม่มีเราเล่น
กับคุณโยกใบละ
บีบไม่ต้องเล่นไม่บีบไม่ต้องเล่น
150 คนอื่นขายใบละ100ซื้อไปอีกชั้นเลยคุณโยกเอาให้หนาๆทั้งหน่อย
เอา
เอาฉีกออกมาก็ฟ้าฉีกออกมาให้ได้เปรียบ
สี่ก็บัดสี่มาสี่มาเอาบอล
วันนี้มาสายบุญครับ
นี่
เราได้เปรียบ
สายขนมจีน
ไป กลางที่คนหนึ่ง
ไม่ต้องบอกว่าที่รักจัดหนักจัดเต็มนะครับขนมจีนวันนี้เราไม่ต้องรีบ
ต้องเอา บัดเอา
เตะเสร็จเรามีขนมจีนกิน
สวยบัดสวย
ได้พูดได้คุย
บังเละนะครับบังเละมาแล้วนะครับ
สวยบัดสวย บอกเอา
สมเกียรติซีเพมนะครับคนนี้ ผู้จัดการอานักทาเวหลอกตัว
กล้าเล่นเปล่ากล้าเล่นหน่อย
นะครับใครจะไปพีพีนะครับ ใครจะนั่งเรือพีบอกคุณสมเกียรติได้เลย
คนใหญ่อันดามันนะครับ
เอา
เอายิงลงโอ้โห
เรืออยู่พังตู ไม่ใช่
1-0 ครับ เป็นการทำเข้าประตูของเด็กชายอาฟิรอสนะครับยิงสวยงามมากครับตรงนั้น หลอกกองหลัง2คนนะฮะแล้วก็ซัดเข้าไป1-0ครับ
บังรักเดียวบังรักใส่รองเท้าแดงนี่มาทางนี้บังรัก
วีสักลงเลยดิวี
ลุงไปซะ
สวยให้
ยินดีต้อนรับนายทัศน์ชาญนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ทองนะครับ
สเก็ตสเก็ตไล่ตรงกลางเลยเก็บตรงกลางให้หมดเลยนะสเก็ต ไล่ตรงกลางให้หมด
ผู้ใหญ่
ทีเดียว
นะครับผู้ใหญ่
ฟัด
หมู่ที่2นะครับ
ให้สเก็ตเก็บตรงกลางเลยนะฟัดกวาดซ้ายเลย
บูนช่างเรือ
บูญช่างเรือครับผู้ใหญ่บ้านหมู่นี้นะครับใครจะขอ อะไรเอาอะไรไปหาผู้ใหญ่ขันได้เลย
เข้าคนหนึ่ง
ยืนอยู่ บอกเลย
ง่ายครับ
วันนี้เป็นโอกาสดี
ขอทำตัวให้ว่าง
ขอบอลขอบอลขอบอล
คุณโตๆคนเล็กๆแล้วครับ
ทันละ
บุญทั้งนั้นได้เบี้ยทั้งนั้นเลยวันนี้จะขออะไรได้หมดแต่อย่ามาขอพิธีกรกันแล้วกัน
ยากแล้ววัด ง่ายเป้า
ปลามา 100เดียววันนี้
ระวังสตอรี่ลูกแบบนั้นนะเธอเล่นระวัง อย่าไปตรงกลาง
แต่ว่า ใครไปก็ทำอะไรตอน
บอลง่ายๆมันเล่นยาก
เอาหันดูบอลหันดูบอลหันดู
เดี๋ยวให้ทำเกม
คุณธนาหมด
บอลเล่นง่ายๆครับเล่นง่ายๆที่สุด
เกมเจ้าหลา บ้านเราเป็นของมาเดียวก็
สวยได้คนหนึ่ง
บอลแรกบอลแรกได้แล้วบอล
อยู่คนเดียว นะครับ
คนหนึ่งจับจังหวะให้ได้
แรก
เพราะว่าเราทำ
ดี
ดูเพื่อน
แค่มาที่
วิ่งไปครับ
ผม
โอ้ได้
อยู่เป็นโลกเลยวันนี้
ไม่เป็นไรเล่นง่ายไปลุก ไปเล่นง่าย
ได้ทั้งออกกำลังกายได้ทั้งบุญครับวันนี้
ไป
บอลบอล
เออ
นั่นแหละกล้าเล่นแบบนั้นแหละ
พ่อชายไปเล่นเกมยิงทันที นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ในประตูครับเบอร์975เด็ดจริงๆ เบอร์7ก็ยังเชนนะครับที่ขอเป็น
มี
ไม่ธรรมดา
นะครับเขาเป็นขนม เบอร์99นี่กองหลัง
ครับ
ได้เราเป่าทุ่มเป่า
บางบอล ที่ตักผมยืนมั่วมาแล้วตอนนี้จะถ่ายรูปกัน
จะกิดปั่นโค้งๆเลยจะเก็ต
หนักเกลือครับจานน่ะ
ปั่นในโค้งเลยหนักรองเท้าไหมเธอ
ขนมจีนก็อร่อยนะครับ
ไม่เป็นไรเป็นข้าวยำนะครับข้าวยำใช้
เธอตัวใหญ่จะกิดเธออยากกลัว เธอตัวใหญ่กว่าเขา
มาเลยนะครับมากินกันนะครับวันนี้เปิดโลเท
เธอตัวใหญ่กว่า
คนเดียวคนเดียว
สใครจะกินขนมจีนใครจะกินไข่เผามาได้เลย
จะกิดอย่ากลัว เธอใหญ่กว่า
กินอย่างเดียวกินกันให้
สวย
ระวังอย่าใส่ของแถมให้เพื่อนแบบนั้นไม่ได้จ่ายบอลน่ะ
สนุกกินกันให้อร่อย
มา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 สวยแบใจเย็นให้ก็คือให้
แต่อย่าไปเอาน้ำในตู้เย็นบางที่นะ ต้องคิดตังค์
สวย
ขอบคุณท่านประธานเชฟ เจ้าภาพเจ้าภาพครับ
แบ อย่าตายกับกลาง
สวยสวยสวยยังสวย
ตายไปข้าง
มาต้อนรับอย่างดีท่านประธาน
อย่าตายจากกลางสูงตายไปข้างตายมาหลังตายมาต้อง
หาม
ผู้ใหญ่ขันมาแล้วนะครับผู้ใหญ่ขัน
เสี่ยง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2นะครับตรงนี้เลย
หามทำไมได้ หามันปล่อยเลยมันหมุนไปของผมไม่ต้องแกไม่โทษเลย
อย่ามีเรื่องนะครับวันนี้บอลจับหมดเลยผู้ใหญ่ขันบอก
คนเดียว
กูไม่เล่นกูไม่เล่นกูใส่รองเท้าแต่กูไม่เล่น
ถอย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 ได้เขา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 
ไอ้เขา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 
เลยได้วางอ่ะประกบเลยประกบ
น้ำให้เป็นของอย่างเดียวนะครับวันนี้
คนเดียวคนเดียว บัสเล่นง่ายบัส
ติดตามนะครับวันนี้
บ้าน
เล่นง่ายเป้าสวยเป้า
ทนายดี
นี่
ท่านทนายของเราครับอยู่ของกีฬาจะไม่ไปไหนครับ
เก็บ เอาดูดูดู
อยู่ทีมหลังเทียน
ยินดีนะครับ
ทีมหลังเทียนครับตอนนี้
ปล่อยไปก็ไม่ต้องจับ
มุกหลังเทียนก็มา
เยี่ยมชนตอนนี้มาเชียร์
หมดเลยครับคนของกีฬาคนใหญ่ๆนี่มาหมดครับ
เห็นบอก แต่ถ้ามีคนเสียของ
ตึก ตึกยืนดู
ไม่ด้วย คนเสียของให้ทุกคน
บอลไปบ้างดึกเอาตัวเข้าเลย
ทำมากได้มากนะครับวันนี้ใครทำมากใครทำบุญ
ไปที่นู่นเลยเดินไป เปาอย่าสั่นดีกว่า เปา อย่าสั่นเลย
ตอนนี้สนามสองนะครับฟุตบอล
ไปดัน
หนุ่มๆนะครับ วัยรุ่นนะครับ
เตะ
ไงเอา
ใจเย็นใจเย็น
โรงเรียนกองมุสลิมประกอบช้างนะครับ
ตุ้มตุ้มนั่นไหนตุ้ม ตุ้มเร็วตุ้มเร็ว
กองช้างกับประกอบช้างเดี๋ยว
เลย
ทุ่มลูก
สนาม
ตุ้ม
ทุ่มทุ่ม
สองเดินมาแล้ว
ตุ้ม
ทุ่มแล้วพาว
เยาวชน
ทุ่มมาเลย
ผม
ทุ่มเลย
ไม่รู้จักผู้ใหญ่อย่างเดียวเด็กๆเราก็
อีกแล้วตุ้มเลย
เออ
เป็นสิ่งที่ดีนะครับพาเยาวชนมาเล่นนะครับให้รู้จัก
อย่าหลุดอย่าให้หลุดดูเท้า
ไงตุ้ม
เล่นฟุตบอล
อ่ะฉีกมาอิสระขอหันหน้าเข้าหาบอล
จะได้ดูบอล โอ้ดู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 จาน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 
ไม่บือหรอกไม่บือไม่บือ
เล่นกันแล้วครับมา เล่นกันแล้วต้องใต้รูปนะครับ
อิสระ ปั่นได้ไหม
มาใต้รูปกันด้วยครับ
ไม่โดดไม่โดดไม่โดด ต่อฟ้าตั้ง
มาใต้รูปได้ตั้งได้ประกาศ
เอาดูดินมาดูดินมา
แล้วก็เป็นที่จะยืนยันนะครับ
ปั่นดูได้ดิน นับก้าวก่อนนับก้าวก่อน
ใครบอกเมียบอก มาเล่นบอลได้
ขยิงไปตามสักนิดหนึ่งแล้วก็
ดิก
ยืนยันครับ
ปั่นเลย
ฟัดก็เรียนเชิญนะครับนูรุล
มั่นใจตัวเอง สำคัญที่สุด
ไปอีกไม่ล้ำไปอีก
ไปเลยไปเลยไปเลย
เตะเลยไป ไปเลยเขาเป่าแล้ว
กันด้วยเกมนะครับเพื่อทำการแข่งขันในสนามที่หนึ่งนะครับ หลังจากคู่นี้นะครับเดี๋ยวถ้าสะดวกนะครับให้มาถ่ายรูปก่อนนะครับ
ไปถอยถอยถอยตั้งโซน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  ตั้งโซนตรงกลางดิกดิกอยู่ตรงกลาง
เพื่อว่าจะได้ทำประกาศใบประกาศนียบัตรนะครับ
มา สวยตั้งโซนเลย ถึงโซนเลยปล่อย
ขอเชิญนะครับ
ไป
ปล่อยดิเด่น
สวย
เล่นได้ไม่ไปได้เกี่ยวสวย
กองรุ่นอิสลามนะครับมาด้วยใจนะครับ
ได้เราเด่น
แต่เขาได้เขาไปไปไปเอาไปกบคน
ถอยถอยถอยตั้ง
ประกบคนโซฟาอยู่ข้างหลัง
หลังจาก
แบบนั้นแหละ
คนทุกคน
คู่นี้ ลงเตะนะครับ
โซฟาเก็บตรงกลางให้หมดโซฟาเก็บตรงกลางให้หมด
ขอเชิญนะครับ กองรุ่นอิสลามนะครับมาด้วยใจนะครับ
ไปพลิกสวย
คนเดียวพี่
เชิญท่านมาถ่ายรูปนะครับ
ไป
ที่
นี่
คน
กอง
ไป
เดียว
เดียว
ให้ฝั่งโน้นมี
ดิกดิกได้ดิกได้ก่อนเปิดสวย
ฝั่งโน้นมี
อีกที
ทั้งสองทีมก็ลงเตะสนามที่หนึ่งนะครับ
คนเดียว สวยดิน
ถ้ามาแล้วก็เชิญเลยนะครับมาถ่ายรูปเชิญครับเชิญ
ประตูไม่ออกเอาไหมสวยสวยสวยประตูไม่ออกเอาไหม
ลงมาแล้วครับไม่ใช่มา นี่หนังจากหัวเราะอยู่วันนี้ชุดใหม่แล้ว มั่วหมด ก่อนจะได้ชุดมีปัญหาทุกครั้ง แต่วันนี้ไม่ยอม
โอ้ย
บอลแรก
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
บอลแรก 3 คน
ตายเลยเล่นบุญ
เสาแรกเสาแรกเสาแรก
บางวันนะครับขอเชิญ
เสาแรกหนึ่งคนหนึ่งคน
ที่กองอำนวยการหน่อยครับบางวัน
เอาดู
เรียบร้อยแล้ว โอ้โหประตูกว้างขนาดนี้
เข้าประตูไปแล้วนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1-1นะครับโมงสวยมากครับ เป็นการโมงย้อนสวนผู้รักษาประตูไปนะครับ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บยังไงก็ไม่เจ็บ
แยกมาเลย
ได้เรา ต่อไปเนี่ย ดิกดิก ดิกนี่ดิกนี่ดิกดิกเรียกเร็วดิกเรียกบอล
ไปปืนตั้งคู่นั้น ว้าวว้าวว้าว เอายกขึ้นมาปั่นยกขึ้นมาปั่นเลยไม่เป็นไร
ลงเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ปั่นเลยปั่นเลยไม่เป็นไร
ปั่นเลย
ปั่นเลย
ขอกำแพงเลยติดขอกำแพงเลย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ก็กลับไปเจ็บที่บ้านกลับไปเจ็บที่บ้าน
ไปก้าวดีๆไปก้าวดีๆลูกเลยใส่เลย ไปก้าวดีๆก้าวดี
ไปทางตัวเล็กนะ
โค้งเลยเจ็ด ไปในโค้งเลย ลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว เล่นคนเล่นคนเล่นคนได้เราได้เราได้เรา
ตัวสำรองเข้าข้างในหนะครับ ตัวจริงเขาจะเล่นอย่างสนุกสนาน ออกมาอีกพวกกากากันออกมาอีก
มุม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 เอากดดันเขากดดันเขากดดันเขาเร็วเร็วโซฟาไม่มีครั้งที่สองแล้วนะ
ไปไปเข้าไป
สนใจเกมสนใจเกม
ครั้งที่สองให้เป็นประตู
ทิ้งไปเลย เรื่องนั้นทิ้งไปเลย เล่นบอลได้เด็กไม่รู้เรื่องอะไรนั่นแหละ
ดูเข้าไปสักคนดิล่ะดูจังหวะดูบอลยืนดูเขาเต้นงิ้วอยู่
ก็ได้
ปับปับ
ไอ้ใช่แบบนั้นเลยนะพี่
เอาไหม
เอาไหม
สนับแข้งเพื่อนเบาๆหน่อย
เท้ากว่านั้น ไหลมาแบบนั้นแหละถูกแล้วแต่ให้เต็มเท้ากว่านั้น
เข้ามาหาประกบข้างหลังไหม
คนเดียวคนเดียวคนเดียว คนเดียวคนเดียว
เอาละ
อะไร สั่งกำแพงวุฒิพงศ์วุฒิพงศ์สั่งกำแพงสั่งกำแพง มันช่างดีจริง เป็นดีเนี่ย
ไหนลูกดูมุมดูลูก
กลางประตูวุฒิพงศ์กลางประตูกลางประตู
เอาเลยกับแป้งกาไปเลยกับ
เสร็จเด็ก
เฮ้ยกำแพงอีกดิกำแพงอีก
สู้ เออ
กำแพง ไม่เจ็บ เอาได้เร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 า ได้อย่าเจ็บไม่เจ็บอย่าร้องร้องกันดิ ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เข้าอีก
ต้องทน เด็ก
พาไปดิ
ไป คนเดียว
ชื่ออะไรจังอ่ะ
กว้างเลยกว้างเลย
พาไปคนหนึ่ง
เดียวคนเดียว คนเดียว คนเดียว
ไหลไปลูกไหลไปนะ
เข้าไปเข้าไป คนหนึ่งดีเข้าไปพาดูจังหวะ ดูจังหวะ คนหนึ่ง
เดียวคนเดียว
ไป
เฮ้ยนะลูกเฮ้ยนะเอีย
สวยพาไปข้างหน้าพาไปอีกซัดได้ซัด
ไป
ซัดได้ซัด
เออ
สวยสวยสวยนี่สวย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  คนเดียวคนเดียว
ดูจังหวะลูกดูจังหวะดูจังหวะ
ปัน ปันดินดินบังอยู่ ได้อยู่ได้ดอกดินตุ้มเลยตุ้มเลยดิน
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น
มาเดี๋ยวคนบนหนึ่งเอาบอลคนหนึ่งเอาบอลคนหนึ่ง
ไป
เอาไปเด็ก
เฮ้ยกาวางหมดดิ
อะไรดิ คนเดียว
โอ้
ไป
สายคนนี้สาย
ตาม
คนนี้สายใช่ไหม
ตามคนเดียวดิ
มันต้องเล่นฝั่งนู้น
เดียว
ครับ
เด็ก
ฝั่งนู้นว่าง
ลูกเฮ้ยนะลูกไป ไป
ทีนี้ไม่ทุกบอลแล้วว่าแล้ว
คนเดียวคนเดียวคนเดียว เอาคนเดียวคนเดียว ออกข้างออกข้าง
เตะรอดไหมนู้ หมดแรง สวย
เอาไป
เขาเป่าฝั่งนู้นเมื่อกี้
ซิดดิกเราที่แป๊ะๆเหมือนกันนะตำแหน่ง ตำแหน่ง
เฮ้ย
ซิดดิกมด
ไปฟันไปสวย ฟันฟันใจเย็นพามาได้อีก
เด็กดูบอลด้วยเด็กอย่าบ้าแต่ดูอย่างอื่นอยู่เด็ก
พามาได้อีก คนเดียว
เดียวคนเดียว
พามากว้างๆนี่ พามากว้างๆนี่ ไปกว้างๆเลยพาไปไปกว้างๆไปกว้างๆ
ได้ลูกได้ แตกไปแตกไปแตกไป โอ้ย
คนนั้นคนนั้นนั่น คนเดียวคนเดียว
ใหญ่บอลตก มาเร็วตามเร็วเคลียร์
พอได้กันพอได้กันนี้
นี้ตั้งก่อนเดียวเลย
ทีนี้สลับกับกิษดากิษดาไปเรื่องฝั่งนู้นไป
ไปดิกมาฝั่งนี้บ้างมาสลับมา นุดินเปิดนุดินไปดันครับดันเลยเราได้ฟรีคิกดันเลยดันเลยเร็ว
ฝั่ง กูอยากเห็นเธอโดนบอล ปวดหน่อยเกงข้อเท้า
ไปดิน คนเดียว
ไม่ดันไปหรอดันไปเลยนั่นแหละซิดิกดันไปเลยเธอยืนเลย
ดันไป ได้บอล
อ๋อดิกเล่นเล่นกูอยากเล่นเธอเห็นเธอเล่นบอล ไปเลยไปเลยนั่นแหละจี้งั้นแหละ เรียบร้อยคนเดียวมา
เดียว
มาช่วยมาช่วย
บังไว้บังไว้บังไว้
บังไว้บังไว้บังไว้
โอ้
เนี่ยบังสวยสวยได้เราได้เรา
ชนเลย
ดับเครื่องดับเครื่อง
เอาไป
โอ้ป้าติดอ้วนแล้ว ว่าไปไกลติดอ้วนแล้ว
คนเดียว สวย ดันไปเลยครับดันไปเลยซิดิกซิดิกมานี่
เอาครับติดบ้านสู้
ซิดิกมานี่ ไปกิษดาไป
เอาก็เอา
วิ่งเข้าหาบอลก่อน
ถอยถอยตั้งโซนตั้งโซนถอยเร็วตั้งโซน
ดูดีดูข้างหลัง
ตั้งโซนถอยถอย ดิกตรงกลางดิกตรงกลาง คนเดียว
คนเดียว
ได้อยู่เล่นง่ายมันดิกนี่ ดิก
จับ
เล่นง่ายดิกบอลแรก
คนเดียวที่
เร็วตามดิก วิ่งเลยดิกหมดแล้วไหมอ่ะ
คิดไม่ได้วิ่งทีเมื่อกี้
ไปคิดไปไปไป
คนเดียว
หมดนะวะ
หมดแรงข้าวต้ม มาตั้งแต่ไหนหัวครับกันเร็ว ต่อฟ้าเตะมาหน้าไปหน้า วิ่งมานั้นเลยวิ่งหาบอล
แล้วเอาแล้ว โอ้ย
ไปสนามนู่นไปสนามก่อนไป ไม่เป็นไรปกติ แต่ลูกปัดเรียนประตูมาอย่างไร